สำหรับผมผมว่าต่อไปอีก สิบ ปีก็เป็นเวลาของ บี ที เอส ที่จะไปต่อ ผมใช้คำว่า conquer แล้วลองดูว่าจะใช้เทคโนโลยีของ ห้าจี ลากจนถึงพวกอู่ตะเภา ลากจนถึงพวก Airport ที่เราได้สัมปทานมาใหม่ ทาง เจ วี ของเรากับ Bangkok Airways กับ Sinothai ที่อยู่ในอู่ตะเภาเนี่ยเราก็มีเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู กับ AIS ไปแล้วว่าจะให้ทาง AIS ช่วยเราลองดูว่าเทคโนโลยีมันจะช่วย Smart Airport ได้ขนาดไหน เช่นสมมุติเราจะทำ Face Recognition สำเร็จ แล้วก็พวกนี้มันก็ต้องใช้ ห้าจี อยู่แล้วเรื่องการ speed ระบบ ไฟว์จี จะช่วยทาง Transportation บี ที เอส ได้ง่ายขนาดหนึ่งก็คือ maintenance เพราะว่าวันนี้ก็คือเราใช้คูณค่อนข้างเยอะ ต่อไปเรื่อง ห้าจี หรือ เอ ไอ ที่ทาง AIS มาจะช่วยเราได้ก็คือทำให้เราใช้เวลาไปทำ maintenance น้อยลง ผมเข้าใจว่าต่อไปหลังจากเราจะมี ห้าจี แล้วพวก เอ ไอ ต่างๆ ที่มาช่วยระบบของเรามันจะตรวจโดยทางเทคโนโลยีได้แล้ว